สวัสดีครับ ถอนแมสออกมาหน้าเหมือนอาหรับเท่านี้เลย <laughs> เริ่มมาอยู่ที่นี่หน้าตาผีผิวเริ่มจะคล้ายเขาแล้วนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้เวลา 1 ทุ่ม กับ 7 นาทีครับ ดูบรรยากาศนะครับ 1 ทุ่มของเขา นะครับ 1 ทุ่มของเขานี่เหมือนบ้านเราประมาณช่วงประมาณ 3 โมง 4 โมง วันนี้คือเราจะเดินเที่ยว เราเลิกงานตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็เลยว่าจะเดินเที่ยวในชุมชนเขาหน่อย ไปหาอะไรกินหน่อยว่าจะมีเหมือนเชียงใหม่หรือกรุงเทพหรือประเทศไทยไหม ก็ลอง ย้อนแสงหน่อยนะ จะพาเที่ยวชมหมู่บ้านเขานะชุมชนเขา อันนั้นทางที่เป็นทางที่เราจะต้องไปทำงานนะครับ ทุกวัน นะครับมี2ทางเส้นทางนะครับ ทางนี้ก็จะ เมืองที่ผมอยู่ชื่อหมู่บ้านชื่อ ออนมาโก นะครับ ผมต้องไปที่อบนุ่น มี2หมู่บ้านอยู่ใกล้กันนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชม ชีวิตความเป็นอยู่แล้วบรรยากาศของที่นี่ว่า ประเทศอิสราเอลนะครับ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ช่วงเย็นๆ ไปชมกันเลยครับ บ้านเขานะครับ เงียบสงบมาก ไม่ค่อยมีผู้คนมาเพ่นพ่านเลยนะครับ เดินไปนี่ไม่เห็นคนเลยนะ ครับ ประมาณ 2 ทุ่มเนี่ยเขาก็นอนแล้วนะ เพราะว่าเขาจะต้องไปทำงานตอนตี 4:30 ตี 5เขาต้องตื่นมาทำเตรียมตัวไปทำงานนะครับ ฉะนั้นเวลานี้คือเวลาที่ส่วนมากแล้วนะครับ เขาจะหลับละ นั่นคือ 2 ทุ่ม ทุ่มครึ่งนะเขาเตรียมตัวละที่จะนอน เมื่อ 2 ทุ่มเนี่ยจะไม่มีใครละ นี่เราจะไปที่ช็อปนะครับ ไม่รู้ว่าช็อปยังเปิดอยู่ไหม คือร้านค้าที่ขายของ ปกติขี่รถมานะครับ เจ้านายพามา แต่รอบนี้เราจะเดินมา ก็ดูจากแผนที่ทำไม่น่าไกลนะครับ ไม่มีคนแล้วครับ อันนี้ทุ่มครึ่ง ทุ่มแค่ 7-8 นาที 10 นาที ครับเมืองนอกเขานี่คือ เขาจะเป็นมีระเบียบมาก ถึงเวลานอนเขาก็นอนเลย ครับ ถึงเวลาหลับเขาก็หลับเขาจะไม่ เป็นนู่นเป็นนี่เพราะว่างานของเขาค่อนข้าง เป็นงานที่แบบ เป๊ะเป๊ะมากแล้วโปรแกรมเขาต้องทำตามโปรแกรมเขา นี่คือ ของเขาเวลานี้คือเวลาที่เขาจะเตรียมตัวหลับ นอนพักผ่อนแล้วนะฮะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย นะครับสว่างมาก บรรยากาศพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย ยังสูงอยู่เลยนะครับผม ไม่มีผู้คนเลยนะ รถจากถนนใหญ่ก็จะมีอยู่แต่ว่า ในชุมชนเนี่ยแทบจะไม่มีใครเลยไม่มีคนเลย เราออกมานี่คงจะแปลกนะครับ <laughs> โอเคเราไปดูกันนะ ทางนี้ครับเขา มีงานศิลปะเต็มไปหมดเลย <laughs> ก็จะเอาหินนะครับเอาหินมาระบายสี แล้วก็จะมีพวก แก้วนะฮะขวดแก้วขวดไวน์แล้วก็ จะใช้กาวในการทำนะครับ ก็แต่ละหมู่บ้านก็จะมีนะ คนที่เขา มีกิจกรรมนะครับก็จะมาระบายสีเหมือนกัน ตอนนี้เขาหลับหมดแล้วมั้งไม่มีใครอยู่ <laughs> นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ดึงดูด แปลกตาแปลกใจ ผู้หญิงผมยาวถือดาบ ศิลปะของเขานะก็จะต้องทำเกี่ยวกับพวกที่เกี่ยวกับ วิถีชีวิตนะ ซึ่งจะเป็นพวกเหล็ก ส่วนใหญ่ที่เขามาใช้ สื่อแล้วก็ สื่อค่อนข้างเกี่ยวกับชีวิตของ ชีวิตการเกษตรของคนผู้คนที่นี่นะครับรุ่นต่อรุ่น ก็เป็นที่ ค่อนข้างประทับใจนะครับ นี่ธงชาติของประเทศอิสราเอลนะครับผมจะเป็นรูปดาวแล้วก็ เป็นสองสีแถบขาวแล้วก็ น้ำสีฟ้านะครับแล้วก็มีรูปดาวตรงกลาง คนที่จะสอบสัมภาษณ์มาอิสราเอลก็ต้องรู้นะครับว่าธงชาติประเทศอิสราเอลมีสีอะไรบ้างนะครับ มีสัญลักษณ์คือรูปอะไรรูปดาวนะครับผม คือเรามา เราไม่รู้เวลาเปิดและเวลาปิดของเขา <laughs> เขาจะเปิด8 โมงนะครับที่นี่เขาจะเปิดเป็นเวลาไม่เหมือนเซเว่นของเรานะ จะเปิด24 ชั่วโมง ที่นี่เขาเปิด8 โมงนะครับร้านค้าหรือช็อปหรือมินิมาร์ทของเขานะจะเปิด8 โมงถึง แค่6 โมงเย็น นะครับ ฉะนั้นถ้าเรามาหลังเวลานะคือจะไม่มีอะไรให้เราซื้อละ ดังนั้นคนที่ ทำงานอิสราเอลนะครับต้องดูเวลาพอดีผมมาครั้งแรกผมลืมดูเวลาไม่ได้ถาม ก็เลยว่าจะมาซื้อน้ำโค้กน้ำอะไรไว้กินหน่อย <laughs> หาของกินยังว่างเหมือนบ้านเราอ่ะ อยากกินอะไรก็ไปเซเว่น ที่นี่ไม่มีเซเว่นนะ เซเว่นจะอยู่แค่ในเมืองใหญ่ๆนี่เลยดูครับเดินมาเกือบกิโลหนักกิโลหนึ่งนะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย <laughs> แต่ก็ทำให้เรารู้เวลาของเขานะครับว่าเวลาของเขาคือเขาจะเปิดเป็นเวลา เวลานี้คือเวลาที่เขาพักผ่อนละ ฉะนั้นเราก็จะไปนอนพักผ่อนพรุ่งนี้เราก็จะได้ตื่นในเวลาของเขาได้นะครับ ก็เป็นการใช้ต้องมาปรับตัว เพื่อที่จะให้เข้ากับเวลาที่นี่ด้วยนะครับ พอดีไม่รู้เวลา ก็คิดก็อยากจะมาหาซื้ออะไรสักหน่อย แต่มาเดินมาเกือบกิโลแล้วมั้ง ก็มาถามเจอมาดามคนหนึ่ง นะครับเลยถามเขา ว่าที่นี่ร้านค้ายังเปิดอยู่ไหมเขาบอกว่า เปิดแค่8 โมงถึง6 โมงเย็นนะ8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น เขาเปิดเป็นเวลา ครับไม่มี24 ชั่วโมงเหมือนบ้านเราเซเว่น <laughs> อันนี้ก็กลับไป นะครับพักผ่อน แล้วก็ต้มมาม่ากิน <laughs> กินมาม่าไปก่อนนะครับ เป็นอะไรที่แบบ ไม่เคยเบื่อแน่นอนนะครับถ้ามาเมืองนอกหรือ มาที่ต่างประเทศ มาม่านี่เป็นอะไรที่คู่กับคนไทยมาม่าและไข่ เป็นอะไรที่จะต้องติดตัวไว้ นะครับผม เดี๋ยวเราต้องได้กลับบ้านแล้วครับ ถ้าบัตรเราตอนนี้ก็คงจะอยู่ที่ประมาณ5 ทุ่มแล้ว โอเค นี่เรามากินแห้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับผมคลิปหน้านะ